สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับผม วันนี้ดึกแล้วนะก็สี่ทุ่มกว่าแล้วนะแต่ก็ต้องบอกว่า ผมก็ยังจะต้องรดน้ำอยู่นะครับเดี๋ยววันนี้ผมพา มาชมบรรยากาศการรดน้ำยามดึกนะครับยามดึกในค่ำคืนนี้นะครับก็ ให้ดูบรรยากาศกันเนาะ เดี๋ยวเพื่อนสมาชิกถามว่าเฮ้ยทำไมมันจะต้องรดน้ำกลางคืนนะ เหตุผลเดียวครับเพราะว่าทีมงานของผมเนี่ยครับเขาเปลี่ยนถุงเนี่ยชุดเนี้ยนะครับตรงนี้ผมเนี่ย ก็เปลี่ยนถุงนะครับ ทำงานกันหามรุ่งหามค่ำนะครับ แล้วก็เอาเพิ่งเอามาเข้าในแปลงเสร็จเลยต้องเปิดน้ำนะครับเพื่อรดน้ำให้กับ ต้นกล้าพันธุ์ทุเรียนหมอนทองตรงนี้นะครับก็ อยู่ในช่วงกำลังขยับขยายครับจากถุงเบอร์เนี้ยครับ ถุงเบอร์เจ็ดเนี่ยนะไปเข้าชุดนี้เข้าถึงเบอร์เก้าครับแล้วก็บางส่วนก็เข้าเบอร์ใหญ่กว่านะครับ ก็กับบรรยากาศตรงนี้ครับคร่าวๆนะรดน้ำน่าจะจบตีหนึ่งนะวันนี้ <laughs> น่าจะจบตีหนึ่งนะครับผม ก็เดี๋ยวรอดูบรรยากาศกันนิดนึงนะครับก็ค่ำคืนนี้เนาะตรงนี้เป็นมูซังคิงครับที่ที่เลี้ยงเอาไว้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวอาจจะได้กินมูซังคิงในปะลำสักสักต้นหนึ่งนะมูซังคิงในปะลำนะครับนี่ มูซังคิงครับปลูกในปะลำก็โตดีเหลือเกินนะ ก็ตัดยอดเอานะครับตอนนี้เราก็เน้นการตัดยอดเอานะครับเดี๋ยวตัดตัดตัดเดี๋ยวไม่ให้มันเลยสแลนนะครับ เลี้ยงไปเรื่อยครับเลี้ยงไปเรื่อยก็มีนี่ข้างๆนี้ก็เป็นกบสุวรรณนะครับเนี่ยกบสุวรรณนะ มีหลายตัวครับมีไม่กี่ตัวหรอก มีหมอนด้วยนะครับมีหมอนด้วยนี่มีทุเรียนใบด่างต้นหนึ่งด้วยนะครับอันนั้นเป็นเอ่อตรงนี้ผมเนาะสายน้ำผึ้ง นะครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศตรงนี้ครับรดน้ำนะในค่ำคืนนี้ต้องหลบน้ำนิดนึงแหละ โอ้เปียกเปียกเปียก นะครับผม ฟุ้งเลยนะครับผมเปิดแค่ครึ่งประตูนะเพราะว่า กำลังอัดน้ำอยู่นะครับ ให้อิ่มเลยเดี๋ยวค่อยอีกครึ่งนึงมาฝั่งฝั่งนี้ พอดีแบ่งประตูไว้นะครับจริงๆมันเปิดได้พร้อมกันนะแต่ผมมีฝั่งนี้ด้วยนะครับ ผมมีฝั่งนี้อยู่ด้วยนะครับผม เนี่ยฝั่งเนี้ยก็เดี๋ยวจะทำการ รดน้ำเช่นกันเลยแบ่งประตูนะครับก็ให้มันเปิดน้ำได้ เฟี้ยวฟ้าวนิดนึงนะครับผมกับเราครับ ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีครับ ตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวนะ ห่างหายไปนานนะครับเพราะช่วงนี้ผมอยู่ในช่วงของการผลิต ต้นสินค้าเก้าพันทุเรียนนะครับให้กับเพื่อนสมาชิกให้ทันท่วงทีกับบรรยากาศการปลูกของช่วงกลางปีนี้นะครับ ใครสนใจก็ติดตามดูได้ครับกับเราลุงหมูตุ้ยพันไม้สั้นๆครับ ขอบคุณทุกท่านที่ดูไลน์นี้ สวัสดีครับ